ค่อยๆโผล่รถออกไปครับ ให้กระจกมองข้างนะครับ เลยขอบถนนปุ๊บนะครับ พอเลยขอบถนนเราก็มองครับ มองดูว่ามีรถมาไหมนะครับ ถ้าไม่มีรถมา เราให้กระจกมองข้างนะครับเลย สวัสดีครับ ผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ในการเลี้ยวออกจากซอยนะครับ เวลาเพื่อนๆมือใหม่นะครับเลี้ยวออกจากซอยนะครับ จะกะระยะไม่เป็นนะครับ จะกะระยะไม่ถูกว่า ช่วงไหนเราต้องหมุนพวงมาลัยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาอธิบายคร่าวๆนะครับ แล้วก็ทำตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าเมื่อเพื่อนๆออกจากซอย เราต้องกะยังไง เราต้องเลี้ยวยังไงนะครับ เพื่อนๆอยากดูแล้วใช่ไหมครับ ถ้าเพื่อนๆอยากดูฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดปุ่ม Subscribe นะ กดแล้วใช่ไหมครับ ถ้ากดแล้วไปดูกันเลยครับ นะครับ เราจะออกจากซอยนะครับ เราจะเข้าหมุนซ้ายนะครับ เราจะทำยังไงให้รถเรานะครับ อยู่ในเลนนะครับ นะครับ ก่อนจะออกนะครับ มองฝั่งขวาก่อน เราจะไปซ้ายมองฝั่งขวาก่อนนะครับ แล้วก็วิธีการสังเกตนะครับ เราจะให้นะครับกระจกมองข้างของเรานะครับ เลยขอบ ถนนขอบฟุตบาทหรือว่าขอบเส้นข้างทางนะครับ ให้เลยมาประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็หมุนพวงมาลัยซ้ายครับนะครับ หมุนพวงมาลัยซ้ายครับหมุนให้หมดครับค่อยๆปล่อยไหลมาครับพอรถจะตั้งตรงปั๊บนะครับ คือล้อตรงนะครับ คือล้อตรงปุ๊บนะครับ เราก็จะมาอยู่ ตรงกลางเลนพอดีเลยนะครับใช้วิธีในการ กำหนดแบบนี้เลยนะครับ เราก็จะมาอยู่กลางเลนพอดีนะครับ นะครับ เรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างครับ การเดินหน้าออกจากซอยนะครับ แล้วเราจะมาเข้าถนนหลักนะครับทำยังไงให้เราตรงเลนนะครับ ขับรถตรงมาก่อนครับนะครับ ขับรถตรงมานะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายมองกระจกมองข้างฝั่งขวาก่อนนะครับ ด้านหน้าเป็นทางโค้งต้องระวังนะครับ จุดสังเกตนะครับ เราจะให้นะครับ กระจกมองข้างนะครับ เลยนะครับ เลยขอบฟุตบาทนะครับ เลยขอบฟุตบาท เลยเส้นขอบฟุตบาทขึ้นมาประมาณนี้นะ ประมาณนี้ครับนะครับ เราปล่อยให้เลยไปครับ เติมคันเร่งไปนิดนึงให้เลยไปครับเลยประมาณนี้นะ ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็มองกระจกมองข้างฝั่งขวาครับนะครับ มองทะลุไปเลยนะครับ มองข้ามไหลไปว่ามีรถมาไหม ถ้าไม่มีปล่อยไปครับนะครับ เรามองฝั่งซ้ายใช่ไหมครับ มองให้ฝั่งซ้ายนะครับ มีระยะห่างนะครับ ประมาณนี้นะ พอมีระยะห่างประมาณนี้ เราก็เลี้ยวพวงมาลัยได้เลยนะครับ เมคชัวร์ครับ มองกระจกมองข้างฝั่งขวาก่อนมีรถมาไหม นะครับ หลังมอเตอร์ไซค์เราจะไปครับนะครับ หลังมอเตอร์ไซค์ปุ๊บนะครับนี่ครับ ดูกระจกมองข้างเลยครับรถเติมคันเร่งไปครับ หมุนพวงมาลัยให้หมดเลยครับ หมุนให้หมดครับ พอรถจะตั้งตรงปุ๊บคืนพวงมาลัยครับปุ๊บนะครับ คืนพวงมาลัยปุ๊บ พอรถตั้งตรงปุ๊บก็ตรงปั๊บไปครับพอเราออกมาใช่ไหมครับ มองกระจกมองข้างฝั่งขวาครับ มีรถมาไหมไม่มีครับ เปิดไฟเลี้ยวครับ เปลี่ยนเลนมาปุ๊บนะฮะเราก็มาอยู่เลน2ได้เลยนะ นะครับ นี่ก็คือวิธีการออกจากซอยนะครับทำยังไงนะครับ ให้เราออกมาจากซอยแล้ว อยู่ตรงเลนพอดีกะระยะยังไงนะครับ เราก็ใช้กระจกมองข้างนี่นะครับ ในการกะระยะนะ จะทำให้เพื่อนๆมือใหม่นะครับ ขับรถออกมาจากซอยแล้วเลี้ยวเข้าถนนหลักนะครับ ได้อย่างตรงเลนนะครับ สามารถคุมรถให้อยู่ในเลนได้นะครับ ไม่เฉออกไปเลน2เลน3ทำให้เรานะครับปลอดภัยจากการออกจากซอยนะ ไม่ไปเฉี่ยวไปชนรถคันที่วิ่งเข้าวิ่งมานะครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างต่อไปครับผมไปดูกันครับ นะครับเราขับรถออกมาจากซอยนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับบางทีเราก็จะกลัวนะว่าเลี้ยวรถออกไปแล้วกลัวจะไม่อยู่ในเลนนะครับกลัวว่าจะเฉียวไปเบี่ยงไป เฉียวชนคันด้านข้างนะครับวิธีการขับรถออกจากซอยนะครับโดยให้เราอยู่ในเลนนะครับ เราจะต้องกะโดยการใช้กระจกมองข้างครับนะครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับนะครับค่อยโผล่ไปครับตรงนี้นะครับมีกำแพงบังอยู่นะครับค่อยโผล่ไปครับนะครับตอนนี้เราไม่สนแล้วนะว่ากระจกมองข้างเราเลยหรือเปล่านะครับเราหมุนซ้ายเล็กน้อยครับนะครับแล้วเดินหน้าไปนิดนึงครับแล้วชะโงกหน้าออกไปครับชะโงกหน้าออกไปปุ๊บนะครับค่อยๆชะโงกค่อยๆเติมคันเร่งไปครับค่อยๆเติมคันเร่งไปนะครับค่อยๆเติมคันเร่งไปนะครับนะครับค่อยๆค่อยๆเติมคันเร่งแล้วดูครับว่ามีรถมอเตอร์ไซค์มาไหมมีรถเก๋งมาไหมนะครับดูดีๆครับเมื่อดูเสร็จแล้วนะครับว่าไม่มีรถมาปุ๊บนะครับเราก็ค่อยเติมคันเร่งไปครับนะครับให้กระจกมองข้างนะครับเลยขอบฟุตบาทใช่ไหมครับพอเลยปุ๊บนะครับหมุนพวงมาลัยให้หมดเลยครับ ผมหมุนหมดเลยนะเนี่ยหมุนแล้วครับแล้วก็คือล้อตรงครับนะครับคือล้อตรงปุ๊บนะครับพอคือล้อตรงนะครับรถตรงกับถนนใช่ไหมครับเราก็ขับตรงไปได้เลยนะนะครับเราก็ขับตรงไปได้เลย เรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างครับนะครับเราจะออกจากซอยนะครับ ดู ฝั่งขวาก่อนนะว่ามีรถมาไหมนะครับขับตรงไปก่อนครับแย่ไปนะครับให้กระจกมองข้างนะครับเลยขอบนะครับเลยขอบถนนนะเพราะว่ามันไม่มีเส้นนะครับไม่มีเส้นกั้นนะครับไม่มีเส้นแบ่งเลนขอบถนนนะครับเราก็ขับออกมาครับนะครับ มันจะเป็นไหลทางนะครับเราก็ดูครับ ดูด้านฝั่งขวามีรถมาไหมนะครับ เราจะเพิ่งออกไปนะครับดูดีๆครับให้รถหมดก่อนนะครับเราค่อยตามไปทีหลังนะครับ เราเปิดไฟเลี้ยวรอนะครับเราเปิดไฟเลี้ยวรอนะครับ ดูดีๆครับนะครับมีมอเตอร์ไซค์มาเราก็อย่าเพิ่งออกไปมีรถมานะครับหลังมอเตอร์ไซค์ด้านหน้านะครับเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับค่อยๆค่อยๆปล่อยไหลไปครับหลังมอเตอร์ไซค์สีส้มนี้นะครับสีส้มสีแดงคันนี้นะครับปึ๊บนะครับ สีชมพูนะครับ นะครับปึ๊บนะครับ หมุนซ้ายครับหมุนซ้ายครับเติมคันเร่งครับหมุนซ้ายออกไปครับ นะครับหมุนซ้ายออกไปปึ๊บนะครับแล้วคืนล้อตรงครับนะครับคืนล้อตรงนะครับขับบนไหลทางไปก่อนนะครับ แล้วมองกระจกมองข้างฝั่งขวามีรถมาไหมไม่มีครับเปิดไฟเลี้ยวขวาครับ มาอยู่เลนกลางครับนะครับพอมาอยู่ในเลนนะครับ อยู่ในเลนที่สัญจรนะครับเราก็ ขับตรงไปได้เลยนะครับดูด้านหน้าดีๆครับว่ามีรถยูเทิร์นมีอะไรไหมเราก็ขับไปครับขับอยู่ในเลนของเราไปเรื่อยๆครับผม ขอให้เราอยู่ในเลนก็พอครับนะครับ เมื่อเราออกมาแล้วปุ๊บก็ขับตรงไปได้เลยนะครับ นะครับเราจอดจากซอยนะครับ ถนนไม่มีเส้นนะครับไม่มีเส้นให้เรากะระยะนะครับเราก็ต้องใช้นะครับขอบถนนนะครับ ขอบถนนขอบปูนในการกะระยะนะครับให้อยู่ใต้กระจกมองข้างนะครับเราค่อยๆแหย่มาครับเราดูกระจกมองข้างดูกระจกนะครับมองข้ามไหลไปครับทางฝั่งขวามีรถมาไหมนะครับดูดีๆครับแล้วก็ให้กระจกมองข้างนะครับเลยขอบถนนนะครับเลยขอบถนนไปนะครับค่อยๆค่อยๆไปครับค่อยๆไปนะครับดูฝั่งขวาดีๆมีรถมาไหมหลังมอเตอร์ไซค์เราจะไปหลังมอเตอร์ไซค์นะครับให้กระจกมองข้างนะครับเลยแล้วหมุนครับเลยแล้วหมุนครับหมุนพวงมาลัยครับหมุนให้หมดเลยครับค่อยๆไปครับนะครับรถใกล้จะตรงปุ๊บแล้วคือล้อตรงปุ๊บ เห็นไหมครับพอรถตั้งตรงปุ๊บเราก็เติมคันเร่งไปได้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับนะครับแล้วก็คุมรถให้เราอยู่ในเลนนะครับมองไปไกลๆนะครับให้รถอยู่ในเลนนะครับ เราก็ขับตรงไปได้เลยนะครับนี่ก็ช่วยให้เพื่อนๆครับ ออกมาจากซอยแล้วเข้ามาอยู่ในเลนเข้ามาอยู่ในถนนได้อย่างแม่นยำนะครับไม่เฉออกไปนะครับทำให้รถกินเลนเข้าไปนะ เพื่อนๆลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ พี่ตั้มครับถ้าเราออกจากซอยนะครับพี่ตั้มครับถ้าเราออกจากซอยเนี่ยแต่ว่ามันเป็นทางลาดชันเราจะทำยังไงดีครับกลัวว่ารถจะไหลย้อนหลังนะครับไม่เป็นไรครับนะครับเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับให้กระจกมองข้างนะครับเลยขอบถนนขึ้นมาปุ๊บนะครับเลยขอบถนนนะครับแล้วเราก็มองทางฝั่งขวาว่ามีรถมาไหมนะครับถ้าไม่มีรถมาปุ๊บนะครับเราให้กระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะครับเลยเส้นสีขาวหรือเลยขอบถนนนะครับ เลยหรือยังครับพอเลยปุ๊บนะครับเลยแล้วหมุนครับเลยแล้วหมุนซ้ายครับเลยแล้วหมุนซ้ายครับนะครับเติมคันเร่งนะครับเลี้ยงคันเร่งนะครับเราใช้การเลี้ยงคันเร่งในการช่วยนะครับนั่นก็คือ ถ้าเราเติมคันเร่งนะครับ กดคันเร่งค้างไว้นะครับรถมันจะยังไม่ไหลย้อนหลังมานะครับเกียร์ออโต้ถ้าเรากดคันเร่งค้างไว้นะครับค่อยๆค่อยๆเติมคันเร่งไปนะครับมันจะไม่ไหลย้อนหลังนะครับเราก็เลี้ยงคันเร่งไว้ครับเลี้ยงคันเร่งไว้ตามองถนนนะครับฝั่งขวาว่ามีรถมาไหมถ้าไม่มีนะครับเราก็หมุนพวงมาลัยซ้ายนะครับโดยกะให้ขอบกระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะครับเลยเส้นมาปุ๊บนะครับแล้วเราก็ เลี้ยวพวงมาลัยนะครับเท้าเติมคันเร่งนะครับ เติมคันเร่งไปนะครับก็จะทำให้เพื่อนๆนะครับ สามารถ ขับรถนะครับออกจากซอยที่เป็นเนินมาได้นะครับ ก็จะทำให้เพื่อนๆนะครับสามารถคุมรถได้อยู่นะครับเลี้ยวรถได้อยู่ในเลนสามารถคุมรถให้อยู่ในเลนได้นะครับ นี่ก็คือวิธีการขับรถออกจากซอยนะครับเข้าถนนหลักนะครับโดยการใช้การกะระยะนะครับให้เราใช้นะครับ กระจกมองข้างนั่นเองนะครับในการกะระยะนะครับ เราอันดับแรกนะครับก็กระจกมองข้างฝั่งขวากะระยะก่อนนะครับให้เลย ขอบฟุตบาทให้เลยขอบถนนให้เลยเส้นนะครับแล้วก็อันดับที่2ครับกระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะครับให้เลยเส้นสีขาวนะครับแล้วเราก็เติมคันเร่งเบาๆแล้วก็หมุนพวงมาลัยออกฝั่งซ้ายนะครับ พอรถตั้งตรงกับถนนก่อนที่รถจะตั้งตรงถนนแล้วก็คืนพวงมาลัยนะครับ พอคืนพวงมาลัยเสร็จแล้วรถตั้งตรงเราก็เติมคันเร่งไปเรื่อยๆเลยครับแบบนี้เลยครับก็จะทำให้เพื่อนๆนะครับ วิ่งออกมานะครับบนถนนหลักนะครับโดยที่ รถเราไม่กินเลนข้ามไปอีกเลนหนึ่งนะครับ ก็จะช่วยให้เพื่อนๆนะครับ ลดการเกิดอุบัติเหตุได้นะครับก็เป็นวิธีที่ ผมนะครับใช้ในการเลี้ยวออกจากซอยเหมือนกันนะครับเพื่อนๆลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ นะครับเรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างครับนะครับเราจะออกจากซอยมาปุ๊บนะครับเราจะเดินหน้าไปฝั่งเราจะเลี้ยวไปทางฝั่งซ้ายนะครับเราจะเลี้ยวซ้ายมองกระจกมองข้างฝั่งขวาก่อนครับมองกระจก <laughs> มองกระจกนะครับมองกระจกฝั่งขวานะครับมองกระจกไปฝั่งขวานะครับว่ามีรถมาไหมนะครับให้กระจกมองข้างนะครับเลยขอบฟุตบาทนะครับเลยเส้นนะครับ สีขาวนะครับเปิดไฟเลี้ยวครับนะครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับดูว่ามีรถมาไหม ดูให้ชัดเจนครับไม่มีรถมาแล้วใช่ไหมไม่มีปุ๊บนะครับเราให้กระจกมองข้างนะครับเลยเส้นสีขาวปุ๊บแล้วหมุนพวงมาลัยครับเลยปุ๊บนะครับแล้วหมุนพวงมาลัยครับ หมุนพวงมาลัยแบบนี้ครับหมุนไปเรื่อยๆครับหมุนจนหมดครับหมุนจนสุดเลยนะครับ พอรถจะตั้งตรงใช่ไหมครับแล้วก็คืนพวงมาลัยครับปุ๊บนะครับเราก็คืนพวงมาลัยปุ๊บนะครับพอเราตั้งตรงกับถนนเรียบร้อยปุ๊บเราก็เติมคันเร่งไปครับค่อยๆเติมคันเร่งไปนะครับเติมคันเร่งไปนะครับพอรถเราตั้งตรงนะครับเราก็ ขับตรงไปนะครับให้เรานะครับอยู่กลางเลนนะครับให้เราเนี่ยตัวเรานะครับมองไปเนี่ยให้เราอยู่ตรงกลางเลนนะครับเราก็จะอยู่ตรงกลางเลนนะครับไม่เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวานะครับแต่ถ้าสมมติว่านะครับเพื่อนๆแบบอยากเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวานะครับเวลาหมุนพวงมาลัยครับหมุนนิดเดียวครับไม่ต้องหมุนเยอะบังคับให้รถเนี่ยอยู่ตรงกลางเลนนะครับเราหักนิดเดียวครับไม่ต้องหักเยอะหักนิดเดียวนะครับ หมุนนิดเดียวนะนะครับทีนี้เมื่อเพื่อนๆนะครับขับรถมาปุ๊บเราก็อยู่กลางเลนนะครับพอเราอยู่กลางเลนปุ๊บเราก็ขับตรงไปได้เลย ทีนี้มาอยู่อีกสถานการณ์หนึ่งครับนะครับเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ มองฝั่งขวาก่อนมีรถมาไหมนะครับดูดีๆครับ ให้กระจกมองข้างนะครับเลยขอบถนนนะครับ เลยขอบถนนปุ๊บนะครับดูครับดูว่ามีรถมาไหมนะครับค่อยๆปล่อยรถไหลไปครับค่อยๆปล่อยรถไหลไปนะครับดูช้าๆครับนะครับไม่มีรถมาปุ๊บนะครับกระจกมองข้างนะครับเลยขอบถนนนะครับเลยขอบถนนเลยเส้นสีขาวปุ๊บแล้วหมุนพวงมาลัยครับ หมุนพวงมาลัยปุ๊บนะครับพอหมุนปุ๊บนะครับพอรถจะตั้งตรงนะครับแล้วก็คืนล้อตรงครับ พอคืนล้อตรงเสร็จแล้วนะครับเราก็เติมคันเร่งไปครับนะครับก็เติมคันเร่งไปเลยครับ ก็ฝากเพื่อนไว้เป็นแนวทางนะครับในการ ออกมาจากซอยนะครับแล้วให้เราอยู่ในเลนนะครับ นะครับเดี๋ยวผมสรุปสั้นๆให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับวิธีการขับรถออกจากซอยนะครับ อันดับแรกนะครับเราขับเข้ามาก่อนครับ ขับเข้ามาปุ๊บแล้วมองไปฝั่งขวาเราจะเลี้ยวซ้ายใช่ไหมครับเรามองไปฝั่งขวาก่อนถ้าจะเลี้ยวซ้ายมองฝั่งขวาก่อนนะครับดูว่ามีรถมาไหมนะครับแล้วค่อยขยับรถไปด้านหน้านะครับ พอจังหวะต่อมาครับนะครับเราขยับรถไปด้านหน้าใช่ไหมครับเราให้กระจกมองข้างฝั่งขวานะครับกระจกมองข้างฝั่งขวาเลย ขอบถนนเลยเส้นฟุตบาทเลยแนวฟุตบาท อะไรก็แล้วแต่นะครับเมื่อเลยไปแล้วนะครับดูกระจกมองดูข้ามไหล่ฝั่งขวาอีกทีหนึ่งนะครับว่ามีรถมาไหมเมคชัวร์ถ้าไม่มีรถมาปุ๊บเราก็ค่อยมองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะครับให้ด้านล่างของกระจกมองข้างเลยขอบถนนเลยขอบฟุตบาทหรือเลยเส้นสีขาวที่เขาตีไว้ตรงขอบถนนนะครับเมื่อเลยปุ๊บเราก็หมุนพวงมาลัยนะครับสาวพวงมาลัยนะครับหมุนไปเรื่อยๆหมุนให้หมดครับหมุนให้หมดนะครับ ช่วงที่หมุน ปล่อยรถไหลด้วยครับให้รถไหลไปด้วยนะครับพอรถไหลปุ๊บโค้งไปครับโค้งไปเราค้างพวงมาลัยครับโค้งไปพอเรามีความรู้สึกว่ารถกำลังจะตั้งตรงเราก็คืนพวงมาลัยครับคืนพวงมาลัยปุ๊บนะครับพอคืนพวงมาลัยเสร็จนะครับ รถก็จะตั้งตรงกับถนนพอดีนะครับรถเราก็ไม่กินล้ำเส้นไปฝั่งตรงข้ามนะครับ เราก็อยู่ในเลนของเราพอดีพอดีเลยนะครับ เมื่อรถตั้งตรงปุ๊บเราก็เติมคันเร่งไปเรื่อยๆครับนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการขับรถออกจากซอยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีปากซอยเป็นทางลาดชันนะครับ เราก็ต้องใช้อาศัยการเลี้ยงคันเร่งครับเกียร์ออโต้เราเหยียบคันเร่งเพิ่มเบาๆครับกดคันเร่งเพิ่มกดคันเร่งเพิ่มนะครับให้มันค่อยๆไต่ขึ้นไปช้าๆไต่ขึ้นไปช้าๆนะครับไต่ขึ้นไปช้าๆพอถึงจุดนะครับขึ้นเนินมาปุ๊บนะครับเราก็แตะเบรกนะครับแตะเบรกปุ๊บมอง ไปทางมองข้ามไหลไปทางฝั่งขวานะครับ ว่ามีรถมาไหมนะครับเท้าอยู่ที่เบรกนะครับ มองไปทางขวาว่ามีรถมาไหมถ้าไม่มีรถมา เราก็ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะครับ ให้ กระจกมองข้างเลยเส้นนะครับ เท้าอยู่ที่เบรกนะครับ พอเราจะออกใช่ไหมครับ เราจะออกปุ๊บเราก็ยกเท้านะครับ จาก เบรกมาที่คันเร่งเติมคันเร่งได้เลยนะครับ ช่วงที่เรายกเท้าออกจากเบรกมาที่คันเร่ง นะครับเกียร์ออโต้ถ้าเราปล่อยเบรกรถมันจะไปข้างหน้าอยู่แล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นจังหวะที่เรายกเท้าออกจากเบรกมาที่คันเร่งรถจะไม่ไหลเป็นด้านหลังนะครับเพื่อนๆสบายใจได้เลยนะแล้วเพื่อนๆก็เติมคันเร่งไปปุ๊บนะครับพอเติมคันเร่งนะครับก็สังเกตฝั่งซ้ายนะครับว่ากระจกมองข้างเลย ขอบถนนเลยขอบฟุตบาทเลยเส้นสีขาวแล้วก็หมุนพวงมาลัยเลยครับหมุนไปหมุนไปหมุนไปจนหมดครับ แล้วก็ดูดีๆครับคันเร่งกดไปอย่างสม่ำเสมอนะอย่ากดกระแทกนะครับถ้ากดกระแทกรถจะพุ่งนะแล้วคุมพวงมาลัยครับให้อยู่ พอรถกำลังจะตั้งตรงเราก็คืนพวงมาลัยปุ๊บนะครับพอคืนพวงมาลัยตั้งตรงปุ๊บเราก็เติมคันเร่งไปได้เลยนะ นะครับ ก็เป็นวิธีในการเลี้ยวออกจากซอยนะครับ ทำให้เรานะครับอยู่ในเลนนะครับ เมื่ออยู่ในเลนเราก็ลดการเกิดอุบัติเหตุได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็ฝากไว้ให้เพื่อนๆลองนำไปปฏิบัติดูนะครับ ไว้เป็นแนวทางนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนงงสงสัยอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆอยากจะแชร์ประสบการณ์เลี้ยวออกจากซอยอะไรยังไงก็มาแชร์ประสบการณ์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากเข้าไปพูดคุยในกลุ่มนะครับ เป็นกลุ่มมือใหม่หัดขับนะครับ มีคำถามมีข้อข้องใจอะไรไง อยากเข้ามาถามเจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับ ส่วนลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ด้านล่างเพื่อนๆกดเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวผมรับเข้ากลุ่มให้นะครับ เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับ กับการเลี้ยวออกจากซอยนะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะในการเลี้ยวออกจากซอยนะครับ มือใหม่กะยังไงนะครับ เราก็ใช้กระจกมองข้างนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งขวาหรือฝั่งซ้ายนะครับ ก็ให้เพื่อนๆใช้กระจกมองข้างในการกะระยะนะครับ เมื่อเพื่อนๆเป็นแล้วรู้วิธีแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถนำไปลองฝึกลองทำดูได้นะครับ ได้เรื่องอะไรยังไงเพื่อนๆสามารถมาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ หรือว่าเพื่อนๆนะครับมีวิธีอื่นที่กะระยะแบบอื่นที่ไม่เหมือนในคลิปนี้ อยากแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้ได้ทราบ อยากแชร์ให้เพื่อนๆมือใหม่ ได้รู้วิธีแบบที่เพื่อนๆทำอยู่นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ มาแบ่งปันประสบการณ์กันนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะ ก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วละครับ ผมไว้เจอกันคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ